วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาไป one day with me กันนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่ one day หรอกก็เป็น two day ละกัน เพราะว่าไปสองวัน วันนี้จะพาไปเที่ยวทะเลกันนะคะ หลังจากไม่ได้ไปนานมาก ไปติดตามชมกันเลยจ้าว่าจะสนุกกันขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ my god มาเจอกันหน้าสดมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกนาฬิกาสี่สิบนาทีหกโมงเช้านั่นเอง วันนี้เราจะไป บางแสนไปต่างจังหวัดกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปบางแสนกันก็เดี๋ยวเราออกจากบ้านแล้ว เป็นเวลาเท่าไหร่นะ นี่ โอเค ไปกันนะคะ
Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้าวหลาม นี่ขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ก็ถึงแล้วเด้อ นะคะทุกคน โอ้ยก็ถึงที่โรงแรมนะคะ แต่เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะถึงทะเลแล้วว่าวิวสวยจริงไม่อยากจะเมา อันนี้คือสระว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้มีคน แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำอยู่บอกว่า คือคนอ่ะค่อนข้างที่จะแบบไม่เยอะมาก เพราะว่าวันนี้วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวขอตัวเดินเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่งถึงเลย แล้วก็เพิ่งแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วก็จะไปที่หาดกันไปถ่ายรูปรีวงรีวิวแล้วก็พักผ่อน กำลังเดินไปที่ล็อบบี้นะคะ เพราะว่าเราจองห้องพักไว้แล้ว เรายังเข้าห้องไม่ได้เพราะเรามาเช้าไป มาเช็คอินอะไรอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ห้องได้ห้องตอนบ่ายสองแต่ว่าถ้าเสร็จเร็วเขาก็จะโทรมาบอกก่อนแล้วก็จะไปเอาของแล้วก็ไปที่หาดกัน เพราะว่าจะได้ไปถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายทำงงทำงานอย่างเงี้ยเผื่อเสร็จเร็วก็จะได้พักผ่อน ดูดีสวยมาก คือมุมจากมุมด้านเนี้ยคือแบบท้องฟ้าโปร่งมาก เมื่อวานคือเขาบอกว่าฝนตกหนักมาก แต่วันนี้ท้องฟ้าโปร่ง ถือว่าคิดถูกที่มาวันนี้ แล้วสระว่ายน้ำอยากว่ายน้ำมากแต่ว่าอึดใจไว้ก่อนเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวค่อย ไปว่ายน้ำกัน แบบแต่งหน้าแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาของกันก่อนนะคะแอบเดินไกลแต่ว่าสวยมาก เตรียมพร้อมไปทะเลแล้วค่ะทุกคนบอกว่าแดดดีมาก แต่ว่าวานฝนตก
วันตกหนักเลยนะ
ใช่ดูดิดูท้องฟ้าดิสวยมาก รู้สึกว่าชอบมาก ชอบบรรยากาศแบบนี้สุดๆ ก็คือตอนนี้ เรายังขึ้นห้องไม่ได้แต่ว่าเรากำลังจะไปทะเลก็คือเอาของรีวงรีวิวที่แบบมันสามารถใส่กับชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งได้ก็เอาไปก่อนด้วยน้ำก็ต้องแบบรอเช็คอินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยใส่กันให้ดูอีกที เรากำลังจะออกไปหาดกันนะคะทุกคนเหมือนแบบ อยู่แบบต่างจังหวัดที่แบบไกลๆเขายังเขาใหญ่แต่จริงๆ อยู่ชลบุรีค่ะอุ้ยอากาศดีมากทุกคนรู้สึกว่าไม่จับบรรยากาศแบบนี้มันนานมากเพราะว่าโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็แบบไม่ได้มาเลยนะคะ สวยมากเดี๋ยวเราจะเดินลงหาดกันไปทางนี้ใช่ไหมแล้วคือแสงสวยมากจริงๆ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
ถึงสักที สวยมาก ผมไม่ได้มานานมากจริงๆแล้ววันนี้คนน้อยมากไปทำงานก่อนเด้อ ลมก็คือ ผมก็คือที่รอนมาคือหายไปแล้ว
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอ
ตอนนี้เราก็กลับมาโรงแรมแล้วนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วก็ไปซื้อที่เซเว่นมานั่งกินที่โรงแรมก่อนแล้วก็ห้องมันยังไม่ได้ก็เลย มานั่งกินที่นี่ก่อนตรงล็อบบงล็อบบี้อะไรทุกคนเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมาก คือถ่ายไปแล้วเซตหนึ่งแต่ว่าแดดร้อนจริงๆก็เลย ต้อง พักก่อนแล้วให้แบบหลังทงหลังเที่ยงอะไรเงี้ยดื่มด่ำบรรยากาศใน โรงแรมกันไปก่อนแต่ว่าสวยจริง ได้ห้องพักแล้วค่ะทุกคนตอนแรกจะมานั่งกินอย่างเดียวแต่ว่าได้ห้องพักก่อนก็เลยจะมาหาห้องพักกันก่อน ดูดิ ก็คือมุมสวยมากนี่นะคะได้คีย์การ์ดมาแล้วจะเข้าห้องพักกันก่อนเพราะว่า
ก็
จะไปเก็บของเก็บของเพราะว่าเอาจริงวันนี้ร้อนมากทุกคนกำลังเดินไปห้องพัก ในห้องนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาคีย์การ์ด เสียบเข้าไปนะมันใช้แปะ โอ้ยสวยมาก
ไม่เห็นอะไรด้วย
โอ้ยมันเห็นชายหาดเลยนะทุกคน นะคะมันก็จะเห็นชายหาดแต่ว่าจะมีต้นไม้บังแต่ว่าวิวดีมาก ถึงห้องแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องนะคะอันนี้พอเข้าประตูไปก็จะเป็นโถงกว้างๆอย่างนี้แล้วก็จะมีกระจกก่อนออกไปจากห้องนี่ก็จะเป็นเตียงนะคะก็จะมีสองเตียงแล้วก็มีโต๊ะทำทำงานต่างๆแล้วก็มีทีวีมีที่นั่งนะคะแล้วก็จะเป็น ข้างนอก นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเป็นบานเลื่อนแล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากแล้วก็มีร่มนะคะ มีหมอนมีตู้ทรงตู้เซฟเหมือนปกติแล้วก็มีรองเท้าเดินหาดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำสวยมาก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะก็มีผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวแล้วก็ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำอันนี้จะไม่ใช่อ่างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จองห้องมาที่มันเป็นอ่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างนงล้างหน้าแปรงฟงแปรงฟัน อันนี้ก็จะเป็นกระจก ใหญ่มากสวยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาของขึ้นมากันนะคะของเยอะมาก คือสวยมากจริงๆอ่ะห้องน้ำคือแสงกำลังโอเคเลยแล้วออกมา คือดีอ่ะคือสวยมากเดี๋ยวเราจะไปเอาของเข้าห้องกันนะคะมีแสงสวยมากทุกคนเป็นแสงแบบเนี้ย เลิศนะว่าไม่ได้นี่นะคะก็เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่เลยต้องใช้ iPad อัดตอนนี้ก็ กินค่ะเอากำลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปกันต่อแล้วเจอกันค่ะทุกคนบายคือตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะจะบ่ายสองแล้วนะคะทุกคนคือเรากำลังจะออกไป อีกอีกหาดหนึ่งเป็นหาดวอนภาแล้วก็ไปเขาสามมุกเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นชุดแบบอย่างนี้แล้วก็เป็นกางเกงแบบนี้เป็นเหมือนผ้าลูกฟูนิดหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นไอจีร้านไว้ให้นะคะจริงๆก็ถ่ายไปหลายเซตแล้วเลยแต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูเพราะว่าคือแบบใช้มือถือถ่ายรูปไงก็เลยไม่ได้อัดนั่นแหละอีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้กรุบกริบพอกรุบกริบโอเคเดี๋ยวจะอัดให้ดูนะคะตอนนี้อยู่ที่ห้องพักก็คือมัน ตากองตากแอร์บลาบลาบลาแต่งนงแต่งหน้าเพิ่มเติมนะคะ ไปเจอกันที่หาดหรือไม่ก็เขาสามมุกตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันเย้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่หาดวอนภาแล้วก็จะไปเขาสามมุกกันแต่ว่า เดี๋ยวไปถามล็อบบี้ว่า front นั่นแหละถามว่าแบบมันไปตรงไหนยังไงเพราะเราเอารถไป ครับไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดวอนภาอยู่กับแม่ ลมแรงมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่นะคะทุกคน เอาฟิตของเราก็จะเป็นเสื้อแบบด้านนอกแล้วก็จะมีแบบกางเกงที่มันจะเป็นอย่างนี้ด้านใน ลมแรงมากโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่บ๊ายบายเรากำลังจะเดินไปคาเฟ่นะคะบอกเลยว่าลมคือแบบมันอยู่ด้านเนี้ยเราต้องเดินถอยหลังเพื่อที่ ลมมันจะตีนะนะคะแล้วผมเราก็จะไม่สวยแต่คือตอนนี้ผมเละมากแต่เราอยู่ที่หาดวอนภาจะบอกว่าน้ำมันลดทุกคนดู เลยแค่เนี้ยมันลดแต่ว่ามันจะมีโขดหินที่สวยเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้เดี๋ยวตอนนั้นผมอะไม่ไหวแล้วนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยละกันนะคะบอกเจอกันที่คาเฟ่บ๊ายบาย
이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴
ตอนนี้เราก็มากินที่ ไฮเวย์นะคะ ก็จะมีนักเก็ตกับ น้ำบลูฮาวายอยู่กับแม่ แล้วก็ถ่ายรูปเป็น photo booth อะที่มันเป็นแบบตู้อะน่ารักมาก แล้วก็มีกล้องฟิล์มที่เราถ่าย ดูดีสวยมาก ถึงนะคะทุกคนค่ะสามมุกแต่ต้องใส่แว่นเพราะว่าแดดแรงมาก เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเห็นไหมแดดแรงมากจริงๆ แต่ว่าวิวสวยมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน ร้อนมาก ถึงแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้ว โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนสวยมากอันนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ recommend มากๆนะคะ ก็จะเป็นมุมเออเขาสามมุกนะคะ เห็นปะว่ามันก็จะเห็นแบบเขามีป่าแล้วก็เห็นทะเลรอบเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เราจะไปกันอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังเดินไปอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเราเดิน บนถนนเพราะว่าลิงค่ะน้องลิงค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่า เราจะไปอีกจุดหนึ่งเพราะอีกจุดเนี้ยคือมันเป็นแบบมุมที่คนเข้ามาถ่ายรูปเยอะมาก แล้วมันเป็นจุดที่ recommend มากๆ แต่ว่าเราเคยมาแล้วปีนึงไม่เมื่อสามปีที่แล้วตอนมัธยมต้น ตอนนี้มปลายก็คือ ยังมาอีกรอบยังมาถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งก็เลยมากันอีกรอบนะคะ
แค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินกลับกัน แนะนำนะเขาสามมุกคือมันต้องถ่ายรูปจริงๆ คือมันสวยมากอะให้ดู สวยมากจริงๆ ทุกคนต้องมาคือ recommend มากๆ ใครที่แบบกำลังหามุมถ่ายรูปบางแสนพัทยาเอ้ยบางแสนอะไรอย่างเงี้ย เออมุมเนี้ยเลิศปังโอเคถึงแล้วค่ะทุกคนถึงที่รถแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่โรงแรมแล้วนะคะ ไปเจอกันที่โรงแรม ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นน้ำหรือเปล่าต้องดูก่อน แล้วก็อาจจะไปซื้อของกินกรุบกริบมานั่งกรินกรินกรินกันนะ แบบตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรรับประทานแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปริมทะเลนิดนึง ก็เดี๋ยวจะไป ซื้อของกินมานั่งกินกันโอเค จะเดินไปถ่ายรูปที่ทะเลกันก่อนนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายรูปริมสระบอกเลยว่า ยังไม่ได้เล่นน้ำเลย เราอยู่แค่คืนเดียวนะ มันก็ไม่ไกลมากนะ เดินเลาะๆๆๆแล้วก็ข้ามถนนไปก็ถึงเลย เพราะว่าโรงแรมมันติดกับทะเลเลยนะคะ ข้ามไปนิดเดียวก็ถึง